จุดไหนให้มันชัวร์ที่สุดนะครับก็ไปดูจุดนั้นนะครับวันนี้ปีที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็ขึ้นอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสามลูกนั่นเองนะครับจุดไหนที่ไม่พลาดนะครับในการชมสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้นะครับก็จะมาประชาสัมพันธ์นะครับจุดท่องเที่ยวนะครับที่ทุกท่านจะได้ไปชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคขึ้นที่จังหวัดหนองคายนะครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำทุกท่านนะครับว่าจุดที่ท่านควรจะไปดูจุดไหนให้มันชัวร์ที่สุดนะครับก็ไปดูจุดนั้นนะครับวันนี้ผมจะแนะนำการที่เราจะไปชมบั้งไฟพญานาคณจุดจุดนั้นนะครับว่าไปจุดไหนที่ไม่พลาดนะครับในการชมในการดูบั้งไฟพญานาคนะครับ ที่แน่ๆนะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับก็มีสถิติในปีหกห้าหกหกที่ผ่านมาให้กับทุกท่านได้มาดูกันนะครับว่าปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นที่จังหวัดหนองคายมีจุดไหนบ้างนะครับที่ทุกท่านควรจะไปจุดนั้นและก็ไม่ควรพลาดนะครับที่นั่นนะครับก็ในปีสองห้าหก ห้านะครับที่ผ่านมานะครับขึ้นสองร้อยหกสิบลูกนะครับและสถิติในปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ก็ขึ้นอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสามลูกนั่นเองนะครับเราจะมาดูสถิติ ในปีที่ผ่านมาก่อนนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ตัดสินใจในการเดินทางในวันนี้นะครับว่าจะไปจุดไหนดีนะครับมาดูกันนะครับว่าในปีสองพันหกร้อยหกสิบห้านะครับที่ผ่านมานะครับก็ออกจากจังหวัดหนองคายมาที่พลพิสัยนะครับอำเภอพลวิสัยนะครับก็ประมาณสี่สิบหกกิโลนะครับจุดที่อำเภอพลวิสัยก็ขึ้นอยู่ที่บ้านกุดบงนะครับตำบลกุดบงยี่สิบลูกนะครับแล้วก็มาตรงที่อำเภอรัตนวาปีนะครับก็ห้าสิบสามลูกตำบลพลแพงเก้าสิบหกลูก ตำบลบ้านต้อนเก้าสิบเอ็ดลูกรวมทั้งหมดก็ประมาณ สองร้อยสี่สิบลูกนะครับที่ตั้งแต่อำเภอพลวิสัยแต่ในตรงจุดอำเภอพลวิสัยนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ยี่สิบลูกนะครับส่วนอำเภอต่างๆนะครับก็ กระจัดกระจายกันไปอันนี้ก็ที่จังหวัดหนองคายที่จะเล่าให้กับทุกท่านได้ฟังนะครับว่าสถิติในปีที่ผ่านๆมานะครับว่าเป็นยังไงนะครับมาดูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับว่าที่จังหวัดหนองคายนะครับจุดไหน บ้างนะครับที่ขึ้นนะครับทั้งหมด สองร้อยแปดสิบสาม ลูกนั่นเองนะครับไล่มาตั้งแต่อำเภอสังคมนะครับอำเภอสังคมก็สองลูกนะครับอันนี้ก็ยังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับก็ มาโซนอำเภอพลวิสัยดูนะครับพลวิสัยมาจุดอำเภอรัตนวาปีตรงนี้จะขึ้นเยอะนะครับในส่วนของ ปีที่ผ่านมานะครับพลวิสัยขึ้นอยู่สี่สิบแปดลูกนะครับตำบลวัดหลวงหกลูกตำบลจุมพลยี่สิบสี่ลูกตำบลกุดบงสิบแปดลูกรัตนวาปีห้าสิบเอ็ดลูก ตำบลโพนแพงเจ็ดสิบเก้าลูก ตำบลบ้านต้อนหนึ่งร้อยสามลูกนะครับอันนี้ก็คือที่อำเภอรัตนวาปีนะครับก็จุดไหนบ้างก็สังเกตผู้คนนะครับที่ขับรถมานะครับด้านซ้ายมือสังเกตเลยเลี้ยว ทางฝั่งฝั่งโขงนะครับถ้ามาจากทางเส้นหนองคายนะครับสังเกตซ้ายมือดีๆนะครับส่วนที่เคยขึ้นนะครับสถิติในปีที่ผ่านๆมาที่เคยขึ้นนะครับที่บ้านน้ำปีนะครับออกจากพลวิสัยมานะครับมาดูตรงที่จังหวัดบึงกาฬบ้างครับจังหวัดบึงกาฬก็สถิติก็มีขึ้นทุกปีเช่นกันนะครับที่จังหวัดบึงกาฬที่อำเภอปากคาดนะครับที่ลานพญานาคอำเภอปากคาดนะครับเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับช่วงเย็นๆนะครับก็ติดสถานการณ์นะครับการรายงานผลการเกิดปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคที่คลื่นวิทยุ เก้าสิบจุดห้า จังหวัดหนองคายนั่นเองนะครับโดยท่านผอ.ประมุขไทยเสถียรนะครับผู้ดำเนินรายการอยู่ที่นั่นนะครับวันนี้ ไปชมบั้งไฟพญานาคด้วยกันครับสวัสดีครับ